สวัสดีครับ คุณกำลังชมรายการเพิ่มเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Toribash กันนะครับ
ไม่สน
ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การทำเออครับ
ตรงนี้
แบบ ท่าที่แบบขาดครึ่งตัวนะฮะ
ไม่ไหวครับซานเชส
ก็มากันเลยมาทำกันเลยนะก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนนะฮะ อย่างแรกครับให้คนกดตัว C ฮะ ให้ตัวแขนนะจากนั้นนะครับ ก็เอาขาไอ้ขาข้างล่างสุดนะครับ เอาเมาส์ไปที่ขาข้างล่างสุดครับ กดเข้าไปที่ extending อะไรนะ extending นะครับ
ที่
กด space bar หนึ่ง หลังจากนั้นก็ปรับอันนี้นะฮะ แขนนะ คลิกไปหนึ่งแล้วกด V นะฮะ ก็กด หัวนมว่าหัวหน้าอกนั่นเอง กดไปเป็น contact
ซ้ายมาแต่ว่าตกทิ้งมาครับ
ภาพมันมัน slow โอ้นั่นไง slow
พักนะครับบาสกา
กดอันนี้เป็น lower ไหล่นะ
แล้วครับ แข็งแกร่งนะครับบาสกา
ฟืบ
ฝ่าหนีมาแล้วก็
เสร็จแล้วนะ ให้คุณกดเปิดตรงหัวเข่าเนี่ย เป็น contact ครับ
โด
สองอันนี้นะครับสองเลยแล้วก็อันหนึ่งครับ ข้างบนครับ ใกล้ๆตูดนะครับ contact ครับ อ่าแบบนี้ปุ๊บฟึบคลิกไปสามครั้งนะครับไอ้กด space bar ไปสามครั้งนะครับก็ฟึบ ปรับอันนี้เป็น extend ครับ
บากาสกลับเข้ามาด้านใน
ปรับอันนี้เป็น extend ครับ extending อะไรปึ๊บอ่าตัวขาดแล้วครับ ตอนนี้นะ โอ้ตัวขาดอย่างแท้จริงเลย
ไป
คือท่านกเรียงไม่ใช่หรอครับ
โดน
นกเรียงมันอีกคราหนึ่ง
หน้าลงไม่ได้ครับ
นี่แน่ โอ้อุ้ยบีบอยบีบอยโอ้โหหัวหมุน ด่วน แล้วก็ทุ่มกันได้ไหมเนี่ย อืมอืม
การตัดมาสไลด์ดีครับกุซาโบ
อืมไม่ได้
ไม่ทันแล้วครับพัก เปิดแรงไปหน่อยครับ
เอ้ยเออนี่แหละ
อ๋อ
ปึ๊บ
ว่าน่าจะมาฉลับ
แปะ
สกัดเข้าไปตรงหน้าท้องของทางช่วงสีข้างครับ ครับ ประตูเหลี่ยมนี้ก็ถือว่าโชคร้ายครับ ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วครับบาร์เซโลนา
น้องใครวะเนี่ย
กดดันได้ดีครับ
นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อุ้ยอ้ออุ้ยอ้อเออ บ๊ายบาย